น้องหมานะคะทุกคน เออ มันก็จะแบบลางๆหน่อยนะ เพราะตอนเช้าโอเคเราเข้ามาในบ้าน ของ น้องหมาสุดน่ารักกับกะปิ
ของเล่นหมา ของเล่นโอเลี้ยง
อันนี้คือโอเลี้ยงน้องหมา ของเรา
เปิดพัดลมมาร้อน
นี่ไง
นี่คือ
พัดลมโอเลี้ยงอ่ะ
พัดลม
เลี้ยงเขานอนพัดลม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เลี้ยงเขานอนพัดลม
เนี่ย โอเลี้ยง โอเลี้ยงน่ารักโอเลี้ยงน่ารัก
อันนี้ก็คือร่มร่มใช่ไหมคะ
โอเลี้ยงน่ารัก
ใช่ เห็นไหม
อันนี้ก็คืออาหารหมา
น้องเป่าพัดลม
เนี่ย โอ๊ย โอเลี้ยงดูแล้วโอเลี้ยง
โอเลี้ยง ป้าหนูขอป้อนอาหารปลาปลาได้ไหม
นี่คือภาพป้าของโอเลี้ยง ว้าว
หนูขอป้อนอาหารปลาได้ไหมอะ
อย่า นะคะทุกคนอันนี้คือ ปลาบอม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 เป่งเบ่งเก่ง อันนี้คือต้นกระบองเพชรไม่นุ่นอย่าไปโดนนะมันเจ็บมาก เจอโอเลี้ยงอีกแล้ว
ป้า
โอเลี้ยงเป็นหมาที่
ป้า
หมาต้องสัมพันธ์กับตัวอื่นนะคะทุกคน เราจะออกจากบ้านค่ะ นี่คือฉากนักของโอเลี้ยงกับถ้วยขนมและอาหารของโอเลี้ยง ไหนดูซิว่าอาหารโอเลี้ยงมีอะไรบ้าง
ปลากรอบ
มีข้าว
นี่
มีไก่แล้วก็ตับนะคะ
ปลา นี่นี่
โอ้
ของน้องทั้งนั้นเลย
ของน้องนะคะทุกคน
ปลากรอบ
มีทั้งอุ้ยตากรอบ
ฮาโล
แล้วก็ทาโร่ค่ะทุกคน น้องมาทานพอดีเลย
ป้า หนู หนูขอป้อนอาหารปลาได้ไหม
น้องขนนุ่มนะคะทุกคน
ป้าหนูขอป้อนอาหารปลา
อันนี้คือรอบๆบ้านนะคะทุกคน อันนี้คือทีวี
ไม่ถ่ายบ้านป่ะ ถ่ายทำอย่างนั้น
อันนี้คือตู้เก็บของแล้วก็ เอออู้ทีวีขนาดใหญ่นะคะทุกคน มีคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ
ป้าหนูขอ
อันนี้คือส่วน
ป้อน
ของ
ป้อน
ของป้าเขานะคะและนี่คือบ้านข้างๆของเราค่ะ
ป้อนอาหารปลาได้ไหม
มันตา
ป้าแค่นี้แล้ว
อ๋อ
นี่ไง
แม่แม่
โอเลี้ยง
เอออย่า หนูจะเอาอาหารปลาไปเก็บ
เก็บ
โอ๊ยลืมไปเลยว่าเอาทางนี้ไม่ได้ค่ะทุกคน โอเลี้ยง
ตัวนี้
เดี๋ยววิ่งตาม
ถ้าหนูจะไปอย่างนี้พี่ก็ไปดีๆนะเดี๋ยวพี่เขาไปถ่ายข้างนอกก่อนนะครับ เงียบ อะ กลัวกระบองเพชรทิ่ม
โอเลี้ยงอย่าดึงนะ
ทุกคนแล้วก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ นี่นี่นี่ โอเลี้ยงโอเลี้ยง
เลี้ยงรถตักเด็กมาหรอก มันฟังเสียงแล้วมันของเล่นอะไม่มีลมละ
มันไม่มีลมแล้ว
มันไม่มีลมแล้วถ่ายเลย
มูดอกไม้เลิศ โอ้ยดอกไม้นี่สวยมาก อันนี้คือใบเลี้ยงคู่นะคะทุกคน อันนี้เป็นใบเลี้ยงคู่ อ๋อปิดขาอันนี้คือใบเลี้ยง เดี่ยว เออคู่คู่คู่ค่ะ อันนี้คือ ใบ อันนี้คือใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะทุกคน ใบเลี้ยงเดี่ยวเป็นรูปร่างอย่างนี้
นี่นะอยู่นี่
อันนี้ก็ใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ นี่โอเลี้ยง
เอาเรื่องหนึ่งสอง
โอ้ย นี่ก็หางโอเลี้ยงนะ
เอาไป ไป
เลี้ยงกวน
ไปค่ะ
เอ๊ะ นี่นะคะทุกคน และรายการนี้ก็จบ